ภาพเต็มน้องแสนดี ลูกสาวเปาวลี เอิร์ธ หลานสาวคุณปู่ ซูโม่กิ๊ก แฟนๆ เตรียมเฮเลขมาแล้ว นักร้องสาวลูกทุ่งเปาวลี พรพิมล ล่าสุดในวันที่ 19 กันยายน เธอนั้นได้คลอดลูกสาวคนแรกน้องแสนดี มาทักทายโลกกว้างแล้ว ท่ามกลางความดีใจของสามี เอิร์ธ กานต์ กิจเจริญ และคุณปู่อารมณ์ดีอย่างป๋ากิ๊ก เกียรติ กิจเจริญ หรือที่รู้จักกันในนามซูโม่กิ๊ก หลายคนนั้นเห็นภาพแล้วต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของครอบครัวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ และเปาวลีก็ได้เขียนแคปชั่น แนะนำสมาชิกใหม่ทายาทคนแรกของเธอ เด็กหญิงแสนดี กิจเจริญ 19.09.2024 วันพฤหัสบดีเวลา 9:07 น.จากนั้นก็ได้ลงภาพ 3 คนพ่อแม่ลูกและเขียนแคปชั่นเอาไว้อย่างน่ารัก แฝดพ่อชัดๆ สำเนาถูกต้อง ต้องบอกเลยค่ะ งานนี้แฟนคลับคอหวยต่างเตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เพราะเลขของน้องแสนดีเนี่ยเป็นเลขที่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ